สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผมมาดู <laughs> วันนี้เตรียมบรรยากาศนะครับผมมาดูรถดำหน่อย นะครับทีมงานเดิมนะครับผมแต่ว่าหน้างานเขาทำไม่ได้ครับก็เลยมารับจ็อบอยู่ หน้าอ่างนะครับผม นี่ครับตรงนี้ มาตักดินให้รถหกล้อดำหน่อยครับ โอ้ใส่3ปูไป โอ้เสียงไหม เอา ดู โอ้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  ยานแต่แหนบแล้วหักโยกไปนี่อ่ะพอดีเขาเอารถมาทำทางแล้วครับ โยกเป็นโยกครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูซานี่ SY 215C ตักดินใส่รถ ดำเนาะหกล้อดำ เนี่ย คันใหญ่ๆอย่างนี้ใส่แค่3ปูนี่รู้เรื่องเลยครับผม อันนี้ก็เป็นทีมงานเสียชัยนะครับผมเสียชัย ซานี่ SY 215C 2 คัน เอามารับจ็อบ หน้างาน ครับ ก็ทิ้งงานตรงที่ผมไปถ่าย ช่วงก่อนหน้านี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทำไม่ได้ครับฝนตก คันนี้เป็นหัว เดก้าโอ้ ISUSU หมดเลยนี่หว่า ครับทีมงานนี้ ISUSU หมดเลยนะครับหัวเดก้า กันชนนี่เขาไม่ใส่กันนะครับใส่มาก็ พัง โอ้คันนี้มีไฟหัวเท่เลย เท่ระเบิด ใส่แค่3ปู ตบไฟใส่ด้วย รู้จักกันหรือเปล่าเนาะ <laughs> เอา โอ้3ปู เนี่ยเต็มไวนะรถขุดใหญ่ๆมาตักดินใส่รถดำนี่ ทันใจดี จะเต็มแล้ว ใส่อีกครึ่งปู เดี๋ยวมาดูทางออกดีกว่าเนาะ วันนี้อาจจะมุมภาพไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่มีแดดเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าทางแน่นดีอยู่ครับ โอ้ โอ้ดินสวยมากเลยอ่ะ ดินสวยมาก โอ้ สับเกียร์ไปเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูหน้าล็อกกี้สีแดงครับ คิวต่อไป บีบแต่ทักทายครับผม เดี๋ยวมาดูเที่ยวนี้หน่อย โอ้มุมนี้มุมย้อนแสงครับ ผมไม่ค่อยชอบถ่ายคลิปแบบว่ามุมย้อนแสงเลยแต่ว่าอันนี้มันบีบบังคับนะครับเพราะว่าทางออกตรงนี้ เนี่ยตะวันอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ย ย้อนแสงเต็มๆ โอ้ ใส่สวดหลังเลย ป๊าด โอ้ย เนี่ยครับหกล้อนี่เวลามันเหวี่ยงนี่ผมกลัวอย่างเดียวกลัวแต่แหนบหัก เห็นเป็นภาษาบ้านผมมันซิดแห้งนะครับหกล้อ มันซิดแห้งนะ มันสะบัดแรง